สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่นะครับปิงปองซอฟ สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ ผมจะแนะนำโปรแกรมชื่อ jPOS สองพันสิบสี่ นะครับ ก็คือโปรแกรมร้านค้า ครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัทปิงปองซอฟเรา นะครับ เดี๋ยวผมเล่าไปคร่าวๆนะครับสำหรับท่านที่ ยังไม่รู้จักว่าอะไรคือ jPOS นะครับ ผมจะขอเล่าตั้งแต่ประวัติแบบย่อก่อน ผมจะเล่าแบบย่อๆนะครับ โปรแกรมนี้นะครับพัฒนากันครั้งแรกในปี สองพันสิบเอ็ด ช่วงประมาณเดือน มีนาคมนะครับ ช่วงประมาณ มีนาเมษาช่วงนั้น ตอนนั้นเนี่ยเน้นใช้กับร้านค้าที่เป็นมินิมาร์ทนะครับ มินิมาร์ทขนาดเล็ก ก็ยังไม่ซับซ้อนมากนะครับ แล้วเราก็ พัฒนามาเรื่อยๆนะครับ พัฒนามาเรื่อย ชุดเวอร์ชันแรกๆเนี่ยเขียนด้วยภาษา Java นะครับ ทำงานแบบเดสก์ท็อป ถ้ามี สิบ เครื่องนะครับ ถ้าร้านนั้นมี สิบ เครื่อง เราก็ต้องไปลง สิบ เครื่อง ทีนี้นะครับ ในช่วงปีต่อมาเราก็พัฒนาใหม่ ให้ทำงานแบบ web-based ก็คือลงที่เซิร์ฟเวอร์เครื่องเดียว แล้วคอมเครื่องอื่นๆ ก็ไม่ต้องลงนะครับ เปิดใช้ได้เลย แถมยังสามารถดูยอดขายออนไลน์ได้นะครับ ดูข้อมูลต่างๆผ่านออนไลน์ได้ เช่น ไม่เปิดร้าน ตัวเองไปที่อื่นไปเที่ยว ให้ลูกน้องมาขายแทนนะครับ อย่างกรณีที่เถ้าแก่เขาไม่ได้ขายเองตลอด ก็จะมีลูกน้องมาขายนะครับ เขาก็จะสามารถดูยอดขายต่างๆได้ผ่านระบบออนไลน์ เดี๋ยวผมขอแนะนำคุณสมบัติของโปรแกรมเวอร์ชันปัจจุบันนะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชัน สองพันสิบสี่ คุณสมบัติโปรแกรมจริงๆมีเยอะมาก แต่ผมจะเล่าคร่าวๆแค่ เก้า ข้อ ซึ่งเป็น คุณสมบัติหลัก นะครับ หนึ่งคือมีระบบสมาชิกร้าน เช่นนะครับ เราอยากจะสะสมแต้ม เราอยากจะ มีการดูประวัติการซื้อของสมาชิกแต่ละคนนะครับ ส่วนมากจะเป็นขาประจำ หรือไม่ก็ Member Card ครับ คุณสมบัติข้อสอง ระบบขายสินค้าหน้าร้าน อันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ต้องมีระบบขายหน้าร้าน ซึ่งทางเราเนี่ยออกแบบให้ใช้งานง่ายมาก นะครับ สาม ระบบจัดการสินค้าและสต็อก ตรงนี้ก็จะมีระบบ นำสินค้าที่เราไปซื้อมาขายเนี่ย เอาเข้าไปในระบบ แล้วก็ เก็บลงสต็อกว่ามีกี่ชิ้น มีอะไรเท่าไหร่ เช่น มาม่า ห้าสิบ ห่อ นมไวตามิล สองร้อย ขวด นะครับ หรือจะเป็นร้านขายปุ๋ยก็เอาปุ๋ยตากระต่าย สองร้อย กระสอบ เป็นต้นนะครับ สี่ มีระบบคลังสินค้าแล้วก็ระบบสาขา นะครับ อ่า นี่อย่างเช่นว่าเราเป็นร้านขาย เอาง่ายเราเป็นร้าน ขายปุ๋ยก็ได้ ขาย มินิมาร์ทอะไรก็ได้ แล้วเรามีหลายสาขานะครับ ถ้าใครมีสาขาเดียวก็ข้ามข้อนี้ไป สำหรับคนที่มีหลายสาขานะครับ ระบบเรารองรับ สามารถสร้างสาขาได้ไม่จำกัด นะครับ ไม่จำกัดเลย และทุกสาขาจะลิงก์เชื่อมข้อมูลชุดเดียวกัน นะครับ ลิงก์มาที่ข้อมูลอันเดียวกันที่อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์หลัก หรือจะแยกสาขาก็ได้ แต่โดยส่วนมากแล้วเนี่ยเขาจะ ลิงก์มาที่สำนักงานใหญ่นะครับ ใช้ข้อมูลชุดเดียวกัน ห้า ระบบซ่อมแซมสินค้าและการรับประกันนะครับ อันนี้สำหรับกรณีที่สินค้าบางอย่างมีรับประกันนะครับ อย่างเช่นโทรศัพท์ อุปกรณ์ไฟฟ้า เช่นร้านขายนาฬิกา ร้านขายเครื่องไฟฟ้า หรือร้านขายโทรศัพท์เป็นต้นนะครับ ก็จะมีการรับประกัน เวลาที่เราขายออกไปเนี่ย เราก็จะมี การลง serial สินค้าไว้ว่าอ่ะ สินค้าตัวเนี้ย serial เบอร์นี้ประกันหมดวันที่เท่าไหร่ เวลาที่มีการเสียหายเกิดขึ้นก็นำมาซ่อมนะครับ มีระบบซ่อมแล้วก็เช็คประกันได้ ถ้าอยู่ในประกันก็บริการกันไป อาจจะฟรีบ้าง หรืออาจจะคิดราคาพิเศษก็ว่าไป ครับหกระบบสินค้าฝากขาย อันนี้เด็ดมาก คือสินค้าบางอย่างทางร้านไม่ได้ไปรับซื้อใครมา ไม่ได้ผลิต แต่มีคนมาฝากขาย เช่นนิตยสาร แว่นตา นาฬิกา หมวก มีนะครับ ถ้าร้านมินิมาร์ทนี่จะมีพวกที่เอา ของมาฝากขายนะครับ แล้วก็กินเปอร์เซ็นต์กันไป อันนี้เรารองรับระบบสินค้าฝากขายด้วยนะครับ เจ็ดระบบใบวางบิล ใบส่งสินค้า รับบิลและเคลียร์บิล อันนี้จะเหมาะกับร้านค้าที่ ซื้อกัน ไม่ใช่เงินสด <laughs> นะครับ หลายคนก็คงเจอนะครับ ไอ้ที่เอาของไปก่อน เดี๋ยวจ่ายตังค์ทีหลัง นะครับ อย่างเช่นส่วนมากจะเจอคือร้านค้าส่ง ค้าส่งผลไม้ ค้าส่ง อะไรก็ตามนะครับ ที่ค้าส่ง สติกเกอร์ก็ใช่นะครับ ค้าส่ง ไอ้ตัวแทนขายจะมาของไปก่อนนะครับ แล้วก็ออกใบวางบิลไปว่าเรา ส่งอะไรให้เขาไปเท่าไหร่ แล้วก็ตามด้วยใบส่งสินค้า ตรงนี้ก็จะตัดสต็อกทันทีนะครับ แต่ยอดรายได้ยังไม่เข้า เพราะว่าเขายังไม่จ่ายตังค์ แล้วก็นะครับ พอเขา เอาเงินมาจ่ายแล้วก็รับบิลนะครับ รับบิลเขาก็ถือบิลมาครับ เราวางบิลไปแล้ว แล้วก็สุดท้ายก็เคลียร์บิลก็คือตัดสถานะก็เป็นรายได้เกิดขึ้นเข้าร้านค้าเรา นะครับ แปด ระบบรายงานยอดขายและรายงานอื่นๆ ตรงนี้จะมีพวกรายงาน ยอดขายประจำวัน ยอดขายแยกตามประเภทสินค้า รายงานยอดกำไรประจำวัน รายงานยอดขายแยกตามสาขา แยกตามพนักงานนะครับ แยกตามเดือนตามปี มีหมดนะครับ เพียบ มีทั้งแบบ ข้อมูลและแบบเป็นกราฟ นะครับ สุดท้ายข้อเก้า ระบบจัดการข้อมูลผู้ใช้ ในกรณีที่ร้านเรานะครับ อ่า ร้านเราไม่ได้ขายคนเดียว ขายกันหลายคน หรือมีผู้ใช้งานหลายคน ฝ่ายสต็อกก็คนหนึ่ง ฝ่ายขายก็สองคน ผู้จัดการก็หนึ่งคน เจ้าของร้านก็หนึ่งคนนะครับ สมมติเรามีหลายเลเวล เราสามารถกำหนดข้อมูลผู้ใช้ระดับต่างๆได้ ถ้าพนักงานขายก็เห็นแค่เมนูขาย นะครับ ถ้าเป็นระดับสต็อกก็เห็นสต็อกเพิ่มขึ้นนะครับ เห็นเมนูสต็อกของเขาไป มีหน้าที่ซื้อของมาลง นะครับ ระดับผู้จัดการก็เห็นมากขึ้น นะครับ อันนี้จะเป็นเลเวลของผู้ใช้งานแต่ละระดับจะต่างกัน ทีนี้มาดูคุณสมบัติทางเทคนิคนะครับ อันนี้อาจจะ ไม่ต้องเข้าใจก็ได้นะครับสำหรับลูกค้าที่ คือที่ไม่เก่งคอมมากก็อาจจะข้ามๆไปก็ได้ช่วงนี้เดี๋ยวผมเล่าแบบรวบๆนะครับ ก็ระบบจะเป็นเว็บแอปพลิเคชัน ใช้งานผ่านเบราว์เซอร์นะครับ ไม่ได้ผ่านเว็บนะครับ ไม่ต้องมีอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ ฐานข้อมูลจะเป็น MySQL พัฒนาด้วยเครื่องมือ Open Source ตัวนี้เดี๋ยวผมอธิบายนิดหนึ่ง Open Source นี่คือเครื่องมือที่ไม่มีลิขสิทธิ์ แปลว่าเอาโปรแกรมผมไปลงแล้วไม่ต้องกลัวใครมาตรวจลิขสิทธิ์นะครับ มานี่แสดงว่าหน้าม้าพวกโกหกนะครับ จับคุณไม่ได้ ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ เครื่องมือทั้งหมดเป็น Open Source หน้าตาของโปรแกรมออกแบบด้วย Bootstrap เพราะฉะนั้นมันจะเรียบง่ายและใช้งานง่ายนะครับ หน้าตาจะเป็นมิตรกับผู้ใช้ ดูไม่น่ากลัว ห้า นะครับ ระบบรายงานของเราเนี่ยใช้ เอ็ม พี ดี เอฟ ในการออก report ออกรายงาน เพราะฉะนั้นเรื่องความเร็วนี่ไม่ต้องห่วงครับ รายงานเราเร็วมาก ปรื๊ดเลยนะครับ เรียกว่าต่อให้ข้อมูลคุณมีเป็นล้านๆอยู่ในฐานข้อมูลเนี่ย รายงานก็ออกมาในพริบตา ครับ ข้อ หก ใช้งานได้ทั้งระบบอินเทอร์เน็ตและอินทราเน็ต หมายความว่าคุณจะใช้ออนไลน์ก็ได้ เชื่อมโยงเป็น สิบยี่สิบ สาขา หรือคุณจะ ใช้แบบไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ได้ เช่นอยู่บ้านนอกอยู่บนภูเขา หรืออยู่ในพื้นที่ที่มันไม่มีเน็ต หรืออยู่ในเมืองแต่ไม่อยากเสียค่าเน็ต ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ข้อ เจ็ด อันนี้เด็ดสุด ซึ่งร้านอื่นไม่มีให้แบบเราแน่นอนก็คือ ให้ลูกค้าเนี่ยแก้ไขโค้ดหรือปรับแต่งเพิ่มเติมเองได้นะครับ เช่นลูกค้ามีความสามารถ ทางการแก้โค้ดได้บ้าง หรือบางคนอาจจะเป็นองค์กรที่มีโปรแกรมเมอร์อยู่ ซื้อตัวนี้ไปแล้วจ้างโปรแกรมเมอร์มาปรับแก้ปรับแต่งเพิ่มเติมเสริมไปอีก ก็สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าทางเราให้โค้ดไปทั้งหมดเลย นะครับ แต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะแก้ไขแล้วไปทำขายแข่งเรานะครับ ตรงนี้ผมจดลิขสิทธิ์หัวข้อนั้นไว้แล้ว นะครับ สามารถที่จะปรับใช้เองได้ แต่ไม่สามารถจะปรับแก้แล้วมาเป็น product ขายแข่งกับผมได้ อันนี้ไม่ได้นะครับ ผิดกฎหมายนะครับ อ่ะ ข้อแปดก็เป็นเรื่องความปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวข้ามไปเลย ก็นี่แหละตามที่เห็นนะครับ อันนี้หน้าจอบางส่วนนะครับ ที่ผม capture มานี่เป็นหน้าจอก็คือหน้าขายนะครับ อย่างที่ผมบอกว่า เราดีไซน์ด้วย Bootstrap Framework นะครับ เพราะนั้นหน้าตามันก็จะเป็น เรียบหรูหน่อยนะครับ ก็จะเป็นเรียบๆอย่างนี้ นะครับ ดูเรียบง่าย ไม่รกนะครับ ถ้าเคยเห็นโปรแกรมขายหน้าร้านของเจ้าอื่นเนี่ย บางเจ้าก็จะ เอ่อ ค่อนข้างรก แล้วก็ดูใช้ยากดูงงๆนะครับ ของเราก็จะเป็นออกแบบสำหรับร้านค้าที่ไม่ต้องการความรก <laughs> นะครับ อ่ะ สุดท้ายนะครับ หากว่า สนใจโปรแกรมนี้นะครับ หรืออยากจะสอบถามรายละเอียดต่างๆ ก็สามารถสอบถามได้ที่นะครับ มีอยู่สองคน คุณคณิตากำไมนะครับ ฝ่ายดูแลลูกค้า เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด ห้า นะครับ สี่ เก้า สาม ห้า สาม หนึ่ง สี่ หรือติดต่อที่ผมนะครับ คุณ Tavon Seesenpila ซึ่งเป็นฝ่ายพัฒนาโปรแกรมนะครับ เขียนเองออกแบบเองนะครับ โค้ดเอง ก็เบอร์ ศูนย์ แปด หก แปด เจ็ด หก ศูนย์ ห้า สาม นะครับ หรือจะติดต่อกับเราได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ปิงปองซอฟต์ ดอท คอม อีเมลนะครับ อันนี้เป็นเมลผม เดอะเคโล แอท ฮอตเมล ดอท คอม นะครับ ด้วยความที่ผมชื่อกบนะครับ เคโลก็เลยหมายถึงกบภาษาญี่ปุ่น นะ <coughs> ครับ ก็เลยเป็นอีเมลนี้ นะครับ สำหรับวิดีโออื่นๆ สามารถเข้าดูได้ที่ ปิงปองซอฟต์ ดอท คอม นะครับ เราจะมีวิดีโอที่เกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็รวมถึงผลิตภัณฑ์อื่นๆด้วย โอเคนะครับ ขอบคุณครับ